น่าจะเก็บพวกมึงสักร้อยคิวอ่ะ
มึงฆ่าใครมึงฆ่าใคร
ปึ๊บ
เอ้ยเอ้าเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่ไงเทคนิค
เอ้ย เออเอ้า เอ้ยเอ้าไม่ยิงวะเกม ตอนเนี้ยใครใครก็มาเหอะ ปรับพันสองแล้วตอนเนี้ยปกติเล่นแปดร้อย
อุ้ย เมาเร็วไหม ผมเล่นหกขึ้นเลยว่ะเฮ้ย
เออมั่นใจมากเลยอ่ะ
เอ้า
<laughs> ไอบีมลีไอบีมลี
โอ้ยเหี้ยหัวขึ้นพ่อ บีมบีมข้าวมันบีม ไอ้บีม ไอ้บูมยิงมันบูม
<laughs>
บูมไอ้บูมใจเย็นเพื่อนบูมบูมเพื่อนเราเดอะมิด
ปืนมันจ่อหัวมันอยู่ไอ้บูม เก็บปานนี้ศัตรูเหรอวะ เฮ้ยสวย
กูเล่นก่อนกูเล่นก่อน
ไอ้เหี้ยเสียงเกมอย่างดังเลยเฮ้ย
<laughs> กูกูปรับลงละ นี่มันหูจะแตกเอา
ทำไงวะ
ปรับในนี่ไง ในเสียงอ่ะ โอ้โหมึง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 ถามกูอย่างนี้แล้วมึง ถาม
อุ้ย มือหลุด
มึงถามกูอย่างนี้แล้วมึงแบบจะยิงกูเลยเหรอเพื่อน ฮะมึงถาม ก็หลอกถามเหรอไอเตชนเลย <laughs> ชน
อุ้ย
เออเอาตาย เอากูตาย
ฆ่าตัวตายว่ะ
เอาแล้วทำไมเตไม่ตายอ่ะ ไอ้บีมขวาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย มันอยู่ตรงจุดเกิดกูอ่ะ
ขวาหน่อย แต่มันอยู่สายกู
มันอยู่ตรงเรือไอ้บีมอ่ะ <laughs> ไอ้เตมั่วจัด
อ่ากูเจอได้เจอได้สัตว์
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะไงครับจังหวะนี้
เอาอะไรตาย ไนเปอร์
เอ้ยเอ้ยเกือบโดนไม่ตายได้ไงวะ
อุ้ย
เอาเอ้ย
ไอ้บีมมีบีมโปรเฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ยิงยิง จังหวะนี้ยังไงยังไงโอ้โห จังหวะนี้ยังไงครับผม
เอ้ยกูยิงไม่ออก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 
โอ้ยไม่ได้
นี่
ต้องจูน
<laughs> อย่างนี้ยังไงยังไงถอยหลังแล้วใครใครตั้งหลักเนี่ย อันนี้อันนี้ไอ้บีมว่ะไอ้บีมถอยหลังตั้งหลักว่ะไอ้เตมาแล้วว่ะ เอาไอ้เตหันหลังให้ศัตรูเรียบร้อย ยิงดิไอ้บีมยิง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  เอาชนกันแล้วเอา เอ้ยเอาไม่ตายเหรอ
อุ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เอ้ยเอา ไม่ตายได้ไงอ่ะ
เฉยอ่ะ
เตะจะคายบีมดิ
กูรอมึงอยู่เลยบูม
มึงคายบีมวะ
กูกลับมาเลยมึงมึงกูหลุดมึงกูหลุดมึงกูหลุด
เอาไม่โดนยิงไม่โดนอ่ะ ยิง
อะไรวะ
ยิง ยิงไม่โดนเออ อ้าวยังไงอ่ะแบบเนี้ย
เออมึงกูหลุดหมดแล้วเนี่ย
แบบนี้ยังไงอ่ะ
เพื่อนเจอกันเพื่อนมึงกูหลุดหมดแล้วเนี่ย
กูนึกว่ากูเห็นมึงไปหาไอ้บีมกูนึกมึงจะยิงไอ้บีมหันมายิงกูเฉยเลย
ได้ละเตะได้ละได้ละ
อุ้ย
เฮ้ย
เอากูฆ่าตัวตาย
เอา เชี่ยเอ้ย แล้วไปหันมาหากูสองคนเลยอะ กูเดาอ่ะ จะไม่ยิงยิงกันอยู่ดีๆหันมาหากู
บีมไอ้บีมมันจุกอ่ะ
อยู่ดีๆมายิงกูเฉยเลย โอ้โหแล้วมึงวิ่งคนไปคนละทางเลยเหรอ เอ้ยเต้มึงท่าเท่ดีว่ะมึงท่าสวยท่ามึงสวยดีนี่ว่ะ
อ่า เดี๋ยวละ
ใช่
ตอนนั้นขอขอนัดเดียวอ่ะ ขอสองนัดพอ
<laughs> เต้โคตรแก่นะมันกำลังแอคโปรอยู่เว้ยแล้วมึงไปยิงมันอะมันหน้าแตกเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ยชุบฟุบฟุบหลบ ลุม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  อึ๊บ
ดูดิ มา
เฮ้ยก็ เชี่ยเอ้ย
เอ้า
จะอ้อมไปไหนมันจะอ้อมไปไหน
นี่ไง <laughs> เอาไปไหนเอาไปไหน
ไอ้เหี้ยมันบีเมอร์
เอาไปไหนเอาไปไหน
เอาไปไหนอะเต้ แต่จะอ้อมกูนะ
ไอ้ยกูเองกูเองอันนี้กูเองอันนี้กูเองเออมึงจะยิงกูทำไมเล่าเอ้า
อ๋อโทษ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  ขอโทษโทษโทษไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เต้ จะชนกูทำไมกูตายดิอย่างเงี้ย เอ้าทำไมกูยิงไม่ออกวะ กูโมโหกู กูโมโหแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ทำไมกูยิงทำไมกูยิงปืนไม่ออกวะ
เหี้ยบีม
เฮ้ยเหี้ยเต้
ทำอะไรเพื่อนกู
ยังไง
ไม่โดนว่ะ
เออบาง
ไอ้เหี้ยมันบีมมันอยู่มุมสูงอะ
บางบางทีมันควรจะตายแต่มันก็ไม่ตายนะเว้ย ไอ้เตแม่งยิงกูแม่งแม่งอยู่ดีๆมาชนกูตีลังกาเลย
โอ้
ยิงไม่ออก
เอ้ยเอาไม่โดนว่าอย่างนี้เอาอมปากกระบอกปืนเรียบร้อยเอาตายคู่เลย
นานามึงดูดิมันแขนกูจัดอะมันรีบยิงเกมมันสู้ไอ้
เว้ย มีคนมั่นอ่ะเฮ้ย เปิดมาเลี้ยวขวายิงเลยอ่ะ
กูต้องหันหลังยิงมันอะไม่งั้นเลี้ยวขวาเจอกูเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแค่เตะมันเกเกียนสุดเลย แม่งอยู่กลางเลย
นี่ไงโดนกู
ควาย
ยิงซ้ำไหมอ่ะ
โดนไปเลย อันนี้ไลน์ต่อไป
แล้วทำไมยิงกูวะ
ไม่ทันตั้งตัวเลยบูม
กูนึกว่าจะสู้กันนี่อ่ะ
วัวจริงละ กูโมโห
จริง กูเห็นมึงเอาจริงมาสามตาเลยอ่ะ
โง่มาก
โมโหเลยเหรอโมโหหิวเหรอ
มันไม่คงไงมันฆ่าเด็กใหม่ไปได้มันมันไม่เชื่อไหมมันไม่เล็งมึงก่อนเลยเว้ยบูมแม่งจะเล็งกูก่อนคนเดียวกูไม่รู้ไปฆ่าใครมาไอ้เหี้ย
<laughs> โกรธใครว่า
สวัสดีบ้าน
แล้วจะยิงกูทำไมเล่าเออ ยิงกูทำไมเต้ไปยิงไอ้บีมดิ
อ้าวโอเคโอเคโอเค
ยิงกูเออมาหากูเออลีเลย
หิว
มึงยิงกูอะ อยู่ดีๆเขามายิงกูเฉยเลยเว้ย
หัวมันกระโดดจากบ่าอะไรบีม
หลุดจากบ่าเลยเออ เกมมันก็โหดเกิน ปึ๊บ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 โอ้โหไอ้เต้
กี่มึงฆ่ากูใช่ไหมไอ้บูม
แต่แต่มึงยิงกูนะมึงยิงก่อน มึงยิงกูก่อนนะมึงยิงกูก่อนนะเว้ยไอ้เต้ มึงยิงกูก่อนนะเว้ย เอ้ยไม่โดนวะ มึงยิงกูก่อนนะเอ้ยระวังโดนไอ้บีมนะไอ้เต้ ไอ้บีมไอ้บีม
กลัวไม่กลัว
<laughs> อยู่ดีๆหันมาหากูเฉยเลย มึงเอาไงวะ เอ้ยเอ้ยชึบ อ่า
นี่ไง
เอาไอ้เตตายแล้วอ่ะเอาไอ้เตตายแล้วอ่ะ
โคตรโหด โดนโดนสวนเนี่ย
จับแบบมันๆเลย
เอาใครเข้ามา
วิ่งไปวะ
ใครเข้าอ่าลุม
วิ่งไปเนี่ย
เอาแม่ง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 เอามันเอามัน
ลุมลุม ลุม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 
เฮ้ยมันอยู่นู้นนะบีมอยู่หลังมึงอะบีม
เอามันเอามัน ใช่เหรอ
ไกลๆเลย เออ
ลุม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 
มันเอามันเอามันเอามันยิงกันเองนะ
ลุมมันลุมมัน
หลังนู้นหลังนู้นตามมาตามมา
ลุมมันลุมมันลุมมันมันบังอาจเข้ามาเว้ยเราต้องฆ่ามันเว้ย
กูยิงโดนมึงนี่แหละเตะไปเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
เหี้ยเตะ
เอ้ามันฆ่าไอ้เตไปแล้วมันโหดจัดเลย
แต่เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เตะเพื่อนไม่ต้องกลัวหา
มัน
หนี
ใครเอา
โหดจัด
ไปเลยบีม
แก้มึงให้
<coughs> กูเจอแล้ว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 
ผ่านแล้วไม่โดน
บีมฆ่ามันบีม
กูเจอมันละกูเจอมันละ
บีมไอ้นี่ไม่โหดไอ้นี่ไม่โหด
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว ยิงสิวะ เกมแม่งไม่ยิงวะ
ไม่จังไม่โดนอ่ะ
ไม่เกมมันไม่ยิงให้กูอ่ะ ยิงสิ ยิงทำไมมันยิงไม่ออกวะ ยิงเออ เอามือกูหลุด
ฆ่ามันดี
มือกูมันหลุดแล้วอ่ะทำไงมือกูมันหลุดแล้วอ่ะ ทำไมกูยิงไม่ออกวะ
แล้วเราจะลุมมันไม่ใช่เหรอ
ทำไม มันยิงไม่ออกอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งโหดอ่ะ รวมบีมรวมมันรวมมัน
ลุม
อยู่ไอ้เนี่ย
เออ
หลังมึงอะ
โฮโบ
หันหลังหันหลัง
โฮโบโลโฮโบโล โฮโบโล ฆ่ามัน เราต้องฆ่ามัน
ได้เชิงนะ
ไอ้บีมไปกบ กบปูนมากบปูนมา
ทำไหนไม่รู้จะทำอะไรละ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอมันละ
เอ้าไอ้เหี้ยเต้
<laughs> ไอเต
โดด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 
มึงรู้ว่ากระสุนไม่ยังไม่ออกเลย
ไอเตแม่ง ทำไมทำกับเพื่อนกูงี้วะ
ไอ้เนียนไม่ได้ไม่ขนามือหรอก
มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจอละ
อยู่ไหนอะบูม
เจอละเจอละเจอละ กูเจอแล้วเอ้า นี่ไงฆ่าแล้วไอเต
อุ้ย สวยบูม
เฮ้ย
สวย
นัวกันเลย
สวย
เฮ้ยเอ้าไม่เดไม่ตายวะ
มาก
เอ้า เอ้า
ไม่งออกเกมไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
เออ เฮ้ยไอเต ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยวะ มึงแค้นไอ้บีไม่ใช่เหรอ
แขนมึงอะ
<laughs> กูทำอะไรให้มึงอ่ะกูยังไม่ได้ฆ่ามึงเลย
ชวนกูเล่นเกมเยอะใช่ไหม อือ
<laughs> เฮ้ยไอเตมันบ้าคลั่งแล้ววะ
กดกดบูมลงมือกันลงมือกัน
ทำไมกูโอเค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  ไอเตแม่งวินสามสามแล้วนะเว้ย
กดไม่ติดอ่ะ
มันวินสามสิบสามแล้ว
ยิงไกลไอ้เหี้ยเตมยิงพวกเราอย่างเดียวนะมึงเห็นป่ะมันเล่นแต่กูมันเล่นแต่มือใหม่อ่ะมันจะกูอย่างเดียวอ่ะ
ไอเตรอบรอบนี้ขอชนะบ้างดิขอปั๊มวินหน่อย
ได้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 
<coughs> ขอปั๊มวินหน่อยวินแบบน้อยมากชนะคนเดียวสนุกเหรอวะ
ก็นกเยอะ
<laughs> ไม่น่าถามใช่ไหม แผ่นรองเมาส์เอ้า ไอเต้ขอชนะบ้างดิเต้
มาได้ยิงตัวแล้วมึง
โอเคโอเคโอเค
ขอจะจ่อเลยแบบจะจ่อเลยอะ
ก็ไม่โดนนะ ยิงไม่โดน
<laughs> ทำไมไม่โดนวะ ถอยหลังมาดิถอยหลังถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
อ่า
เอาบอกให้ถอยหลังไม่ใช่ กูขอยิง
อ่านี่ยิงเลย
แป๊บนึงดีหันหัวอยู่ เอามือดู <laughs>